ปลาเล่นไฟ
สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมทางเพจอีสานบ้านนาสวน YouTube อีสานบ้านนาสวนครับ มื้อนี้บ่าวเจ๊กได้พาพี่น้องมายกยอสะดุ้งช่วงน้ำลดครับ ทางแม่น้ำชี ทางจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง ช่วงประมาณ6 โมงแลงครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันว่าบ่าวเจ๊กจะหมานบ่หมานครับผม มื้อนี้ก็ได้มากับแม่ดาว แม่ดาวอยู่คนละฝั่งกันครับผม ลุยกันเลยครับผม
ปลาเล่นไฟ ปลาปีกไก่สู้ปลาหยกปลารวมครับพี่น้อง หยกปลารวม หยกปลาน้ำชีช่วงหัวค่ำครับพี่น้อง ภาพอาจจะมืดแหน่จักหน่อย กล้องอาจจะวึบวับวึบวับจังหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง หวังตั้งกล้องก็ตั้งยากยากครับพี่น้อง ลงมาน้ำลึก เพียงหน้าเอิกพี่พุ่นเด้พี่น้อง มองยกถึงกับน้ำลึกขนาดนี้ต่อหน้าเนี่ย ปลาซิว น้ำเป็นนิ่งๆครับพี่น้อง น้ำทรงบ่อยากไหลปานใดแล้ว
ปลาซิวอ่าวพี่น้อง ปลาสิอยู่ใต้สะพานจังหน่อย น้ำทรงบ่วุ่นคือมื้อเช้ามื้อเช้าน้ำวุ่นดีดี พู้นปลาตะเพียน ขึ้นต่อหน้าเรา ปลากำ ปลาเล่นไฟ
ออกมาไหมทีนี่
แม่น
เมียบ้านที่นึงเลย
ออกมาใหม่ <laughs> กลับไปบริหารมาใหม่แล้ว <laughs> มาเบิ่งรอบค่ำมื้อเช้าก็บ่ค่อยบ่ปานใดได้ประมาณ10กว่าโลนี่แหละมื้อเช้า
โอ้ยใครอยู่
ครับ
ค่าน้ำมันอยู่คันปานนั้น
ครับ10กว่าโลอยู่มื้อเช้า มาลองเบิ่ง หามันแตกจาก
มือถือก็ถือมือถือกระช่างมัน
ครับ
เอามือมันถือก็เป็นเจน
<laughs> มือมันถือเอาคักๆเลยเนาะ
มือมันถือสิ่งนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกัน จะปล่อยอย่าเขียนนะบน จำตัววะ
ปลาสะทง ปลารวมครับพี่น้อง สุดปลา
โอ้น้ำบกไว้เมื่อวานเรือยังอยู่ตรงนี้เลยมื้อนี้ลงไปบักหลายเลย ตกปลาครับพี่น้อง ตกปลา ปลาซิวอ่าวครับพี่น้อง ปลากระแยงก็ได้อยู่แต่ปลาตัวบ่ใหญ่ บ่ปานใดเด้มื้อนี้ มื้อนี้บ่ปานใดมื้อนี้ เมื่อคืนหมานอยู่เต็มลังมุกกุกเลยเมื่อคืน เต็มลังเลย มัน20โลนี่ละ
ปลากล้วย
ปลากล้วยมันถึกอยู่แต่มันทางมันบ่คืออยู่หน้าบ้าน อยู่นี่มันถึกแต่ปลาสะทง ปลาสะทงได้ประมาณจัก3โลนี่แหละมื้อเช้า ครับ ไปขายโลละ100อยู่บ้านเพิ่นซื้อโลละ100อยู่บ้านเพิ่นซื้อโลละ100ปลาสะทง <laughs> ฮะ ก็ยังว่าโลละ100ซุปตัวน้อยๆแน่ๆนี่ก็3โล100แล้วเนี่ย แต่ว่ามันบ่เข้าปานใด มึงว่าสิได้จัก ได้แล้วแรงบ่โอ้ติดซับตาด่างแล้วบัดนี้ ปลาขาวมนปลาขาวหน้า <laughs> บ่เข้าปานใด นี่ละมันก็หามานี่มืดๆ ไปรี่อยู่เจอะไรบุ้มื้อเช้า ประมาณ ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วแต่ปลาเข้า
โอ้เมื่อคืนนี่นะ
แม่น
แล้วยามเช้ามาอีกไหมติ
ยามมื้อเช้าก็มาแต่6 โมงทุ่มนึตี 5พุ่นแล้ว
โอ้บ้านนี้
ยามมื้อเช้าก็ไปบริหารก่อนยามมื้อแลงกับมื้อเช้าจังบริหาร <laughs> เช้าแลงเช้าแลงให้มันทันเหตุการณ์ คันมื้อใดมีธุระก็บ่ได้มา ได้บ่ได้ก็ สร้างมัน ขอแต่ได้มา
ลูกนึงได้เปรียบเนาะ
<laughs> สะดุ้งใหญ่แฮงใหญ่แฮงได้เปรียบเด้อนี่
ลูกนึงได้เปรียบแต่คันมีหมองย้อนดีเด้
ครับ ตอนลงนี่แหละมันลงยากอ่ะ มันได้ทางได้แต่ง
โอ้ยหาเห็ดลงเป็น แง่
ครับ คันได้คล้องแล้วก็ขาดอย่างเดียว คันว่าได้เกาะแล้วก็ขาดอย่างเดียว ครับ หาได้ปลาปิ้งแรงนี่ เอา ขี่ตะเวนตกดินก่อน ยังบ่ทันมืดอยู่
เดี๋ยวเราสิกลับแล้วติ
เออขึ้นฮอดบ้านแล้ววะสัน
ไปคิดว่าแฟนเราดิ
ยังว่า
แฟนเราบ่มาเนาะ
โมเมนต์เพิ่นกินสปายเพิ่นขึ้นฮอดแฟนบ่ ไปไปไปก่อน เดี๋ยวปลาปิ้งแรงก่อนเนี่ย เอาปลา เมื่อปิ้งแรงจะเข้ากันเนี่ย ปลาปีกไก่กำลังมา พี่น้อง มาสุดท้ายของสุดท้าย
ถืกปลาปีกไก่ครับพี่น้อง ปลาปีกไก่มาอยู่มื้อนี้ แต่ว่ามันตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่ ปลาปีกไก่เข้าอยู่ แต่เข้าบ่หลายนะครับพี่น้อง ปลาปีกไก่เข้าบ่หลาย บ่คือช่วง โอ้ย ออกจ่อย เอ้า บาดสุดท้ายพี่น้อง ครับพี่น้อง มาสรุปปลาปีกไก่ครับพี่น้อง มายกปลาปีกไก่ครับ ปลาปีกไก่ได้บ่หลายครับ มาเป็นเพิ่งมื้อแรกครับพี่น้อง ปลาปีกไก่ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็เป็นปลาผสมนำครับพี่น้อง ก็ถืกปลากดนำ แล้วก็ถืกเป็นปลาขาวนาครับพี่น้อง ถืกปลากระแยง แต่ว่า ปลาปีกไก่ลักษณะนี้ครับ ปลาปีกไก่ครับพี่น้อง เป็นปลาเนื้ออ่อนประเภทหนึ่งครับพี่น้อง เอา มื้อนี้กะบ่าวเจ๊กกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ มื้อนี้บ่าวเจ๊กพาพี่น้องมา ยกยอทางน้ำชีครับ ปลาประเภทนี้ก็จะถืกช่วงหัวค่ำ เริ่มจาก 6 โมงแลงไปฮอดทุ่มหนึ่งครับ ทุ่มกว่าๆ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเจ๊กก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ